ครับวันนี้เราก็มาส่งมอบรถให้กับเฮียเชงนะครับ
ครับ
อรัญพัฒนาวัสดุก่อสร้าง เฮียเชงนี่ซื้อรถโดมิเนเตอร์เป็นชุดตัดสภาพป้ายแดงแต่เฮียบอกว่าให้ประกอบเป็นคันพร้อมทำทะเบียนให้แล้วก็ติดตั้งเครนทาดาโน่3 ตันคือเฮียระบุสเปคมาให้หมด แล้วก็ทำตามสเปคให้ลูกค้าพร้อม ป้ายทะเบียนให้เฮีย ครับ ก็เฮียเชงนี่ไม่เคยเห็นหน้ากัน
ครับ
มีแต่ว่า โทรสั่งเลย ทีนี้ทำไมเฮียถึงมั่นใจครับว่าซื้อของกับผมแล้วไม่ต้องไปดูของเลย กล้าโอนเงิน
ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจาก การรีวิวที่ผมเห็นนะ
ครับ
แล้วรีวิวแล้วก็เห็นว่าศศอะไหล่เนี่ยมีสินค้าครบ
ครับ
มีทั้ง ใหม่เก่า พอดีก็ไปสนใจตัวเขาเรียกว่าโดมิเนเตอร์ตัวใหม่
โดมิเนเตอร์ ที่ผมเคยรีวิวส่งมอบร้านเอกสติลที่ขายเหล็ก
ใช่
ใช่ไหมครับ
แล้วก็เลยดูแล้ว มันก็เหมือนรถใหม่
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่า ซื้อรถมาใช้ก็เอาที่ว่ามันราคาไม่ต้องแพง
ครับ อ่า
ก็สนใจตรงนี้
ถ้าเทียบกับรถป้ายแดงแล้วมันถูกกว่าเยอะ
ใช่ ใช่
ครับ
ก็
ก็เลยกล้ามั่นใจสั่งแล้วก็โอนเงิน มัดจำเลย
อืมครับ
ไม่เห็นของด้วย
ครับก็ให้ทางเฮียโก้เขา ดูให้เลือกให้อ้าว
<laughs> ครับครับ
มั่นใจเลยก็
มั่นใจเขา
ครับ
เพราะว่าเห็นเขาคุยแล้วก็เหมือนเป็นคนเขาเรียกว่า เอา จริงใจกับลูกค้า
ครับ
อันนี้ส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ครับครับครับ
ครับที่มองดูจาก
อืม
เขาเรียกอะไร บุคลิกอะ
ครับ
เอาจริงๆเฮียก็เลยมาเองเลยนะเอาจริงๆเพราะว่า
อ่า
ครับ
เฮ้ยอลันก็ถามว่าไกลไหมก็ไกลแต่แกก็แบบขับมาตั้งแต่6
อืม
โมงเช้าเลยว่า
เพราะว่า
ตอน
เอออยาก
จริง
แรกก็ไม่นึกว่าแกจะมานะ
เห็นลูกค้า อ๋อ
ก็ไม่นึกว่าแกจะมา
ๆเพราะเราก็เห็นว่าลูกค้าโอ้โหมั่นใจเราขนาดนี้ก็เลย
อ๋อ
มาส่งมอบด้วยตัวเองเลย อ่า
อืม เพราะว่า
ปกติคนซื้อรถเก่าอ่ะเขาต้องไปดูใช่ไหม
ไม่
อ่า
ต้องดูเยอะ
ไป
ต้องไปดู
ด้วยใช่ต้องไปเลือก
เลือก ใช่
แต่
ไม่เหมือนซื้อออกห้างเนาะ
ครับ
ซื้อออกห้างก็ไม่ต้องดู
มาตรฐานป้ายแดง
เพราะว่าแต่อันนี้ก็คุยกันว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ดูแลหลังการขายให้
เรารับประกันให้ใช่ใช่เรารับประกันให้อยู่แล้ว
นะ อย่างนี้รับประกันนานไหมหรือไง
ก็ รับประกันให้เฮีย1 ปี
อืม
เฮียลองใช้ดูแล้วถ้ามีเรื่องระบบอะไรเฮียโทรแจ้ง
อืมเกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยนะ
อ่าใช่
แต่น่าจะไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นหัวใหม่เครื่องใหม่อยู่แล้วเป็นเครื่อง
จริงๆผมใช้รถมาเยอะผมก็รู้ว่ามันปัญหามันไม่ค่อยมีอ่ะนะ เอาเป็นตรงๆนะ
ครับ
ปัญหามันไม่ค่อยมี
ครับ
ที่บริษัทมีรถเยอะไหมครับ
ก็มีหลายสิบคัน
ถ้าเป็นรถบรรทุกหลายสิบคันเลย
ก็มีทั้งรถโม่ปูนรถเครนอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่ในกิจการเนี่ยใช้ในกิจการ
ครับ
ครับ
แล้วกิจการนี้ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีทำ ค้าวัสดุก่อสร้างนะ
อ่าขายวัสดุก่อสร้าง
แล้วก็มีทำเป็น
เห็นเฮียว่ามีทำแผ่นปูนด้วย
เป็น เขาเรียกว่ามิกคอนกรีตนะ
อืม
อ๋อ
เสาเข็ม
อืมเสาเข็มด้วย
อ๋อ
แผ่นพื้นซีเมนต์
โห
โหทำหมดเลย
โหครบวงจร
ครับแผ่นพื้นซีเมนต์แล้วก็มีทำ อสังหา
โอ้ทำอสังหา
ครับ
โอ้
ปล่อยเช่าปล่อยขายอย่างเงี้ย
ทั้งขายทั้งเช่าโอ้ก็ถือว่า
ร้าน ถ้าลูกค้าอยากมานี่อยู่แถวไหนตรงนี้
ของเราอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศนะ เขาเรียกว่าถนนธนวิถีก็ทางหลวงก็คือถนนหมายเลข348 ทางหลวง348
อืม อืม ครับ
จากเส้นอรัญวิ่งเขาเรียกถนนอรัญตาพยา
อืมอืม
อยู่อำเภออรัญญประเทศ
ก็คือมาง่ายแหละเอาจริงๆผมก็มาครั้งแรกก็ไม่ยาก
ครับเดี๋ยวนี้มันง่ายครับเขาเรียกว่า
อืม
search มาก็ขึ้นละ
อ่าเพราะว่าที่
search
search มา
ชื่ออรัญพัฒนาก็ขึ้นละ
พิมพ์แค่อรัญพัฒนาก็ GPS ขึ้นเลย
ครับ
อืมก็เหมือนช่วยอุดหนุนแบรนด์ของคนไทยเนาะแบบว่าเป็นร้านค้า
ครับ
นะครับแบรนด์ของคนไทยเองนะครับไม่ได้เป็นจะสู้กับ modern trade เนาะ
ครับ
ใช่ใช่ก็เราก็ด้วยความที่เราค้าขายแบบ ดูแลกันเอง
อืมอืม
ครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าเข้ามา อันนี้ก็หมายถึงว่าเราจะดูแล
บริการเต็มที่
ด้วยเราเองด้วย
อ่าอ่า
ครับ
อืมเจอคือเจอมาเจอเฮียแน่นอน
ครับดูแลด้วยตัวเอง อ่าไม่ได้เหมือน
คือพูดง่ายๆว่า เรื่องสินค้าเรื่องอะไรคุยได้หมด
อืมอืม
จะต้องการแบบไหนราคายังไง
อ่า
มาคุยกัน
เรา ก็คุยกันได้ครับ
ครับ
อืมโอเค ก็สุดท้ายนะก็อยากให้เฮียโกก็แบบอวยพรฝากร้านให้หน่อยละกัน
ได้ก็เนี่ยฝากร้านพัฒนาอรัญพัฒนาวัสดุก่อสร้างเฮียเชงนะครับเพราะว่า ผมเมื่อกี้ผมเดินรอบบริษัทแล้วใหญ่จริงๆครบวงจรเลยแข่งกับ modern trade สมัยใหม่ที่เติบโตขึ้นมาใหม่เนาะแต่ว่าของเฮียเป็น local ในพื้นที่เนี่ยอย่างเงี้ยเรียงลูกค้าเต็มร้านเลยผมเชื่อว่า ต้องมีดีอ่ะลูกค้าถึงเต็มร้านขนาดนี้อ่ะไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่เช้าที่ผมเดินเข้ามาเนาะ
ครับ
ก็ คนที่ยุค ขนาดเฮียเนี่ยผมเชื่อว่าขายของลูกค้าด้วยความ จริงใจลูกค้าถึงติด คือมีอะไรก็ต่อรองกันได้คุยกันได้มีอะไรก็ปรึกษากันไม่เหมือน modern trade ยุคใหม่ที่เขาใช้พนักงานอย่างเดียวเนาะ
ครับ
คือก็ไม่ได้บริการขนาดนี้ครับ ก็ยังไงก็ฝากศศอะไหล่กับ เฮียเชงอรัญพัฒนาวัสดุก่อสร้างด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ